ครูถามว่าตอบข้ออะไร
ตอบข้ออะไร
ข้อสาม
ข้อสามดูขอเหตุผลข้อสามหน่อย ขอเหตุผลหน่อยครับ
เอามาบวกกัน
เอามาบวกกันรู้ยังไงถึงมาบวกกันดูจากข้อความไหน
อ่ะก็มันจะมีความจุ มันจะมีความจุอยู่ด้านล่างกล่องอะครู
ความจุอยู่ล่างกล่องอันนี้ความจุโอเคแล้วไงต่อครับ
เขาใช้เขาใช้เอหนึ่งกล่อง
เขาใช้สังเกตคำไหนที่ต้องมาบวกกัน
คำคำ
คนอื่นดูนะดูคนดูเพื่อนวิเคราะห์นะครับ คำไหน
เนี่ยมันจะมีหนึ่งกล่องกับสี่กล่องเอามาเอามารวมกัน
รวมกันมีคำว่ารวมกันนี่ ใช้นมปริมาตรเท่าไหร่ถ้าทำ ขนมใช้นมชนิด A A หนึ่งกล่องและนมชนิด B สามกล่อง นี่ปัญหาคือสามกล่องนะไอ้หนู ไม่ใช่เอาตรงนี้มาบวกกันเฉยๆนะครับสามกล่อง
มา ความจุมันจะเท่ากับกล่องใหญ่
รวม ใช้นมปริมาตรเท่าไหร่
หนึ่งลิตร
นะครับ อันนี้สามกล่องอันนี้หนึ่งกล่องมารวมกันอันนี้สามกล่องนะ นะครับคลิก หนึ่งกล่อง ปัญหาคืออยู่ตรงสามกล่องเนี้ย ปัญหาเนี่ยนะ อันไหนมันตัดทิ้งได้บ้างเนี่ย ตรงนี้มันใกล้ที่จะเป็นหนึ่งลิตรแล้วนะ
อันอันอันที่หนึ่งอันที่สาม
อันนี้อัน จะเพิ่มไปสักลิตรนึงเป็นไงครับดูนะ
สอง อันหนึ่ง อันหนึ่งแปด
ถ้าตรงนี้มันหนึ่งกล่องนะลองลองบวกกันเป็นลิตรนี่ครับ หนึ่งลิตรมีเท่าไหร่ครับ
หนึ่งลิตร มีหนึ่งพัน
หนึ่งพันเพราะนั้นหาตัวเลขมาบวกกันหาตัวเลขใส่ง่ายก็ได้นะครับ แบบนี้นะปึ๊บปึ๊บศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์ทดหนึ่งเราจะบวกกับอะไรเป็นหนึ่งพันล่ะ
บวกกับเจ็ดร้อยเจ็ดบวกหนึ่งได้
เจ็ดบวกหนึ่ง เป็นแปด
แปด
แปดบวกอะไร
แปดบวก
อะไรที่เป็นสิบอ่ะเพราะตรงนี้มันมาใส่กันจะชนกันเป็นพัน
ครับครับบวกสอง
บวกสองตรงนี้เป็นสองเองครับดูนะถ้าตรงนี้หนึ่งกล่องมาผสมอันนี้ตรงนี้จะเหลือกี่กล่อง
สอง
สองกล่องนะครับอีตรงนี้จะเป็นหนึ่งลิตรพอดีเลย
ห้ามเปลี่ยนนะ
ดูนะครับโยกกันง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะ การคิดมันมีหลายแบบ สังเกตหน่อย นะครับ มันต้องเกิดการคิดเพราะฉะนั้นปุ๊บอันนี้เหลือสองกล่องแล้ว นี่หนึ่งลิตร ตัดทิ้งได้เลยครับเพราะมันมีเศษสองกล่องอีกสองลิตรนี่ได้ไหม
ไม่ได้
เยอะไป ตัดทิ้ง
เฮ้ย
จะเดาเดาสองข้อนี้
เราข้อสามครับถือว่าข้อสาม
เพราะอะไร เหตุผลคนห้ามตอบเพราะอะไร
เอา เอามาบวกกัน
อะไรบวกกัน
เอาร้อยยี่สิบห้าบวก เจ็ด ไม่ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าเองสองร้อย
อ่าไม่ใช่ร้อยยี่สิบห้าพูดพูดให้ถูกพูดให้ถูกเอาอะไรครับ
สองร้อยยี่สิบห้ามาบวก สองร้อยสองร้อย
สองร้อยยี่สิบห้าบวกกับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ด
บวกกับ
ห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบ
ยังไม่ถูกอ่ะยังยัง
มั่ว
สลับสลนหน่อยอ่ะ อีกอีกทางนึงก่อนคนอื่น เอาอะไรบวกกัน
เอา
ทันไหมเนี่ยแบมแบมเงียบเลย นะครับความหวัง
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อันนี้คงเปลี่ยนอาชีพแล้วเนี่ย
เจ็ดร้อยห้าสิบ
นี่เหลือสองกล่องเอาอะไรบวกกันครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบบวกสองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยว
สองร้อยห้าสิบบวกสองร้อย
นักเรียนครับอีนี่ก็รู้ไปแล้วไม่ใช่หรอว่ามันบวกกันเป็นหนึ่งพันน่ะเราพูดนักเรียนฟังนะ อันนี้ครูต้องการเขาต้องการกี่กล่อง
สอง
เขาต้องการกี่กล่องครับ
สาม
สามกล่องอย่างที่บอกไปแล้วแล้วเราเฉลี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยมารวมกับอันนี้
หนึ่งพัน
มันก็เลยได้หนึ่งลิตรพอดีถูกไหม ทีนี้พอหนึ่งกล่องไปรวมมันเหลือกี่กล่อง
สาม
เหลือสองกล่องเพราะนั้นเอาสองกล่องมาบวกกันมันต้องเอาตัวเลขไหนบวกกัน
สองร้อยห้าสิบบวกสองร้อยห้าสิบ
เออสองร้อยสิบบวกสองร้อยสิบคิดอย่างนี้ดิศูนย์ศูนย์ทดหนึ่งเป็น
สี่
เป็นห้านะครับจึงเป็นข้อนี้หนึ่งลิตรกับหนึ่งลิตรคืนนี้แล้วไง กับห้าร้อยมิลลิลิตรตอบข้อสาม เตยถูกไหม ถูกนะ
หนูถูกไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
ดี เนี่ยอย่างอย่างแพ้เนี่ยตอบเมื่อกี้ตอบตอบพลาด